ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงจันทบุรีนะฮะ เจนุชนะฮะ ข้างโรงเรียนกวงหัวนะฮะ เลยกวงหัวมานิดนึง นี่อยู่ซ้ายมือเลยนะครับ
อันนี้ใส่ตับได้ไหมหมูหนูอะ เส้นเล็ก
ผมใส่ทุกอย่างเลยครับ
ผมได้ทุกอย่างเหมือนกันผมเป็นเกาเหลาเน้นผักบุ้งนะครับ
จ้า เอาผักบุ้งอย่างเดียวหรือว่าไง
ถั่วงอกนิดนึง
อันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กหมูเลียงใส่ทุกอย่างนะครับ
เป็นสมุนไพร
แบบสมุนไพร นี่ครับ ไอ้ที่มันๆนี่เรียกว่าอะไรนะครับ
แน่น
มีเร่วหอม
นี่เร็วหมูเลียงต้องมีเร็วนี่
แล้วก็ตะไคร้
หมูเลียงนะฮะ
ใบมะกรูด
ๆอะไรครับผม
ข่าข่าตะไคร้ใบมะกรูด
นี่
สมุนไพรแน่น
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับนี่หมูเลียงที่
นะ
Rayong นะฮะ
ไม่ต้องไปที่จันทร์
ไม่ต้องไปที่จันทร์นะ อันนี้เราสั่งเป็นเกาเหลา โอ้ยน่ากินจัด ไก่ตุ๋นน่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบห้าบาท
อ๋อเอาผมเอาผมเอาไก่ตุ๋นน่องหนึ่งด้วย
จ้ะ
ๆพี่เอาตัวไป
นี่ครับ add on ได้ครับ
จ้า
ไก่ตุ๋นเพิ่มน่องหนึ่งครับ
ขาไก่ก็มีถ้าจะกิน
อืม ดูดิ ดูไก่ตุ๋นเขาดีโคตรน่ากินอ่ะ ไป ใส่มาเลยครับ นี่ <coughs> add ไก่ตุ๋นนะครับ เพิ่มยี่สิบห้าบาทเด้อ สั่งเป็นหมูเลียงนะฮะ หมู รวมนะฮะ แล้วก็นี่ add on
น่องไก่
น่องไก่ชิ้นใหญ่ๆยี่สิบห้าบาท
น่องโตๆเลย
นี่ ขอซดน้ำก่อน
อืม
คุยน้ำเขาหวานนะ
อร่อย
หวานหอมอะ่ะเพราะสมุนไพรอ่ะ
หอมสมุนไพร
อืม
อ่ะ เลยคำโต
และเส้นเล็กนะ
ๆอืม
พองแน่นอน อืม
ทีเด็ดเลย
เส้นมันดูดน้ำไปอ่ะ
อืม
มันหอม
อืมเออ
นี่ครับ หมูเลียง ดูที่น้ำ
อืม
อ
อืมื
ม
เดี๋ยวน้องไก่ไก่
ไป เปื่อยจัดอ่ะ
อืม ละลายในปากเลยนะ
อืม
จริง
เอาลิ้นดุนอ่ะ
ไม่ต้องเคี้ยว
เอาลิ้นดุนอย่างเดียว
ไม่ต้องเคี้ยว
มาได้เจนุชอยู่ตรงเขาเรียกเลยโรงเรียนกวงหัวมาหน่อยหนึ่ง นี่เจอเจนุชสั่งได้เลยก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงบวกน่องไก่ทีเด็ดทีเด็ด
เนี่ย
ชามนี้เท่าไหร่นะครับ หกห้านี่หกห้าบาทนะฮะ
เออ ทำก็น้องไก่มันยี่สิบห้าไง
อืมชามนี้หกสิบห้าบาทนะเขาบวกน่องไก่ไป
เออถ้ามาธรรมดาก็สี่สิบบาท
นี่ บอกเลยว่าโคตรได้
เออ
ไป กินกันต่อครับผม
ทำเลย
นี่ดู อืม ไปคำไหม
อืม
อืม เยี่ยม เป็นไงฟิล์ม อันนี้สั่งเป็นอะไรเกาเหลา
อืม เกาเหลาน่องไก่เอ้ยเกาเหลาหมูลูกชิ้นแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยน่องไก่
อืม
น้องไก่เปื่อยจัด
เปื่อยจริง <coughs>
อืมอร่อยอ่ะดู
ดูดิ เนี่ย คือลิ้นดุนอะจบ
อืมใช้ตะเกียบคีบอย่างเดียวไม่ได้นะหลุดต้องช้อนประคอง
เออ ใช่ อืม
กินได้หน่อยเดียวผมอิ่มผมไปแบบเมื่อวานผมไม่ได้กินข้าวไง
อืม
แล้วพอไปแบบหิวหิวอ่ะสามคำรู้เรื่องกินปึ๊ดน้ำจงน้ำจิ้มเขาทำดีมากเลยอ่ะ
น่ากินน่ากิน อืม เจนุชนะครับ
จ้า
มีเบอร์โทรติดต่อร้านไหมครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
เจ็ดสองแปดแปด
เจ็ดสองแปดแปด ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็เจ็ดโมงครึ่งอ่ะกินได้แล้ว
เริ่มเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเนาะ ถึงประมาณสัก
สามโมง
สามโมงเย็น
จ้ะ
แล้วก็เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันถ้าวันไหนมีธุระถึงจะหยุด
โอเค ร้านเปิดทุกวันนะครับ แต่ถ้าวันไหนมีธุระถึงจะหยุดนะครับ ถ้าใครมาไกลแนะนำให้โทรมาสอบถามก่อน